สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะฮะ เข้าดำเนินงานนะฮะ รื้อถอนตรวจเช็ค ห้องน้ำมีกลิ่นนะครับเหม็นมากเดินเข้ามากลิ่นแรงมากนะฮะโอเคเป็นหน้างานสร้างใหม่นะฮะแล้วก็ชักโครกใช้ของอเมริกันTF 2230 SCW เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะฮะเป็นระบบประหยัดน้ำ3 ลิตรกับ 4.5 เดี๋ยวมาดูระบบ flush กันนะฮะ wash down อันนี้ระบบ wash down ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตอนที่เรากดนะฮะกลิ่นจะตีออกมาแรงมากแล้วก็จะมีเสียงดังครืนอยู่ด้านหลังนะแสดงว่า ปัญหาที่มีกลิ่นก็คืออาจจะอยู่ที่การติดตั้งที่ ปิดช่องระหว่างท่อกับอุปกรณ์ connector ไม่มิดนะ connector ชักโครกรุ่นนี้นะครับเป็นผมเรียกว่าท่อสระอาท่ององอสีขาวนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเลือกมานะเราจะพามาดูว่า ปัญหาที่ห้องน้ำมีกลิ่นที่เกิดจากการติดตั้งชักโครกรุ่นนี้เป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวพามาดูนะครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมานะอย่างที่บอกคือ connector เป็นท่อสระอานะจะพามาดูว่ามันมีกลิ่นเพราะอะไรฮะนี่เห็นหน้างานไหมฮะ เนี่ยหน้างานเขาเรียกว่าหน้างานไม่ได้มาตรฐานการติดตั้งฮะหรือไม่หน้างานได้จากผนังถึง center เนี่ยได้ 30.5 นะแต่ช่างติดตั้งนะเขาไม่เข้าใจเทคนิควิธีการในการตัดท่อตัวนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเขาไม่ตัดเนี่ยถ้าเขาใส่ตรง 30.5 นะฮะ ชักโครกนะ มันก็จะห่างผนังออกมานะพอเขาเนี้ยเขาไม่รู้วิธีการเสร็จนะฮะเขาใช้วิธีผ่าพื้นเอา ผ่าพื้นแทนเพื่อที่จะใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วให้มันได้ระยะ30นะฮะ คราวนี้พอใส่เข้าไปเสร็จเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือแบบนี้เห็นไหมฮะจะมีช่องว่าง เยอะมากๆตรงนี้ช่องว่างเยอะทำให้กลิ่นเนี่ยเล็ดลอดออกมานะนี่คือสาเหตุที่ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นนะซึ่งการติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะถ้าระยะท่อ 30.5 คือจากผนังถึง center คือตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ ช่างโครงสร้างเขาทำไว้ตรงเป๊ะเลย 30.5 มันจะต้องอยู่ลักษณะแบบนี้นะพออยู่แบบนี้เสร็จเนี่ยท่อตัวนี้เราจะต้องตัดนะเพื่อที่จะให้มัน เวลาเสียบชักโครกเข้าไปเนี่ยชักโครกจะได้ไม่ห่างผนังนะพอเขาไม่รู้วิธีการเขาเลยใช้วิธีการ ท่ออันนี้ไม่มีการตัดนะฮะแล้วก็ใช้วิธีผ่าสไลด์ท่อถอยหลัง นะเพื่อให้ชักโครกเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วแท้งหม้อน้ำเนี่ยชิดผนังนะก็เลยทำให้เป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้กลิ่นออกนะเพราะฉะนั้นนะการแก้ไขปัญหา สำหรับชักโครกรุ่นนี้นะฮะเราก็จะทำการ ผ่ารู4 นิ้วตรงนี้นะฮะให้มันเจอท่อ 4 นิ้วที่อยู่ข้างใต้นะฮะแล้วก็ทำการปิดช่องว่างตรงนี้ให้มิดนะฮะแล้วก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็วัดตัด วัดอันนี้ตัดให้มันอยู่ที่ 30.5 แล้วดันชักโครกเข้า ปิดช่องให้มิดก็จะจบเรื่องกลิ่นนะฮะแล้วก็ชักโครกจะชิดผนังพอดีนะโอเค เคสนี้นะฮะปัญหาสรุปปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเกิดจากการติดตั้งที่ไม่เข้าใจหลักและวิธีการในการติดตั้งของอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ ทำให้มีช่องว่างไม่กลิ่นเล็ดลอดออกมา เดี๋ยวเราจะทำการ ทำหน้างานใหม่นะฮะสกัดท่อ เจาะผ่ากระเบื้องใหม่เพื่อที่จะให้มันตรง 30.5 ปิดช่องว่างใส่ตัวซีลยางกันรั่วกันซึมกันกลิ่นก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูว่าหลังจากที่เราแก้ไขแล้วจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เรากระเทาะกระเบื้องออกเพื่อหา เมนท่อจริงๆของท่อ4นิ้วแล้วเราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็นี่สาเหตุที่มันมีกลิ่นเขาวางไว้แบบนี้นะฮะตอนแรกมันเลยมีช่องว่าง จริง ๆ มันจะต้องถูกเสียบไปกับท่อแบบนี้นะฮะแล้วก็ปิดช่องว่างให้มิดนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำการ ใส่ท่อตรงนี้ให้มันตรง center นะแล้วก็ปิดช่องว่างด้านหลังตัด 30.5 ให้แทงหม้อน้ำชนผนังก็จบเรื่องกลิ่นแบบ 100%แน่นอนนะครับโอเคแค่นี้จบครับโอเคนะฮะหลังจากที่เรารู้ปัญหาแล้วนะฮะเราก็ทำการแก้ไขนะฮะด้วยการ เสริมท่อ PVC นะฮะคือนี่เห็นไหมฮะตอนแรกเนี่ยมีการบากสกัดพื้นด้านหลัง เพื่อที่จะให้ชักโครกเนี่ยถอยชิดผนังนะคราวนี้เราแก้ไขด้วยการเสริมท่อ PVC ตามแนวท่อเดิมนะฮะแล้วก็วัดให้ได้ 30.5 แล้วก็ทำการตัดนะเพราะว่าท่อตัวนี้มันสามารถตัดได้ ถ้าไม่ตัดมันก็จะยื่นออกมา มันก็จะห่างผนัง ถ้าระยะ 30.5 ตัดพอดี มันก็จะชนผนังพอดีนะแต่ว่าหน้างานนี้ระยะท่อมันอยู่ที่ 33 34 เซนก็จะห่างผนังตาม ความยาวของท่ออยู่ที่ประมาณไม่เกิน2เซน2เซนนิดๆนะพอได้แบบนี้เสร็จสิ่งที่เราทำเพิ่มเติมคือนี่ตัดนอกเหนือจากตัดแล้วนะต้องหาเหล็กค้ำยันมานะมาค้ำยันนะแล้วก็ค้ำเพื่ออะไรเดี๋ยวจะอธิบายฟังอย่างนี้นะฮะ ท่อตัวนี้ center จากพื้นถึง center ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 19 เซนนะมันจะสัมพันธ์กับความสูงของเดือยเซรามิก 19 เซนฮะพอเราวัด 19 เซนเสร็จเนี่ยเราจะต้องค้ำยันลักษณะแบบนี้นะ ค้ำเพื่อนะเวลาวางชักโครกเนี่ยเราไม่ได้ยกชักโครกแล้วเสียบลงท่อเลยนะก็คือเราจะต้อง เล็งวางชักโครกให้ตรงเดือยเซรามิกตรงรูตัวนี้นะแล้วก็ทำการดันชักโครกเข้านะดันชักโครกเข้าเพื่อให้เดือยเซรามิกอันนี้ นะฮะมันเสียบเข้ากับไอ้ยางดำๆตัวนี้นะพอเราดันเสร็จเนี่ยเหล็กค้ำยันจะช่วยเนี่ยเห็นไหมฮะเราออกแรงมันก็ไม่ล้มนะฮะเพราะมันจะคอยค้ำอยู่ตรงนี้ยันกับผนังนะจะช่วยเรื่องยางไม่พลิกไม่ปิ้นนะฮะ นี้เสร็จเดี๋ยวก็จะทำการดันชักโครกเข้าก็เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ทดสอบการใช้งานว่ามีรั่วมีซึมมี อะไรไหมนะก็จะจบการติดตั้งที่ถูกต้องของชักโครกรุ่นนี้นะสำคัญสุดคือเหล็กค้ำยันกับซีลยางกันรั่วกันซึมกันกลิ่นที่ท่อนะ และอย่างก็คือท่อต้องเสมอพื้นกระเบื้องนะแล้วก็เป็นชั้นความหนาที่ 8.5 เท่านั้นนะถ้า ชั้นความหนาที่ 13 ยางตัวนี้จะไม่สามารถใส่ได้ ถ้าชั้นความหนาที่ขนาด 5 ยางตัวนี้มันก็จะไม่ fix มันก็จะหลวมนะเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เขากำหนดชั้นความหนาท่อที่ 8.5 คือเอาไว้สำหรับการติดตั้งชักโครกที่เป็นอุปกรณ์ยางลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค จบครับเคสนี้ โอเค อันนี้ก็ตัวที่2นะฮะสำหรับงานรื้อถอนแก้ไขห้องน้ำมีกลิ่นนะห้องน้ำ2ห้องนะใช้ชักโครกรุ่นเดียวกันนะคือ American Standard TF 2 2230 SCW นะก็เดี๋ยวจะทำการถอดรื้อออกมาตรวจเช็ควิธีการติดตั้งตรวจเช็คหน้างานว่าติดตั้งเป็นแบบไหนยังไงทำไมถึงมีกลิ่น เดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเค หลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมาอุปกรณ์ connector ท่อสระอาเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้นะ ปัญหาที่เราเจอคืออะไรคือนี่เห็นไหมฮะ ระยะท่อจากผนังถึง center นะฮะได้ 30.5 พอดีเป๊ะนะฮะพอได้ 30.5 พอดีเนี่ยท่อตัวนี้นะฮะจะต้องทำการตัดนะฮะเพื่อให้มันได้ระยะ 30.5 ถ้าไม่ตัดเวลาเราใส่ท่อเข้าไปแบบนี้นะฮะความยาวของไอ้ตัวนี้มันจะทำให้ชักโครกเนี่ยห่างผนังออกมานะแต่เคสนี้นะฮะระยะท่อมาตรฐานเนี่ยเดิมเนี่ย 30.5 พอดี ไม่ได้ตัดท่อนะไปสไลด์พื้นสไลด์ท่อแทนนะฮะก็คือพอใส่ 30.5 เนี่ยชักโครกนะฮะจะห่างผนังเขาใช้วิธีการสกัดพื้นเพื่อที่จะถอยอุปกรณ์ connector เนี้ยถอยหลังกลับไปนะฮะให้ไอ้ตัวนี้มันได้ 30.5 แทงหม้อน้ำจะชิดผนังพอดีนะซึ่งการแก้ปัญหาวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆนะฮะเพราะว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ยไม่สมควรที่จะสไลด์พื้นเพราะมันมีความเสี่ยงที่จะซึมลงไปข้างล่าง วิธีการที่ถูกต้องของชักโครกรุ่นนี้นะฮะใส่เข้าไปให้ตรงท่อ center 4 นิ้วตรงๆนะฮะวัดให้ได้ 30.5 แล้วตัดท่อตัวนี้แทนนะครับนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะสิ่งที่เขาทำไว้เนี่ยผิดหมดเลยนะฮะไปสไลด์พื้นแทนนะแทนที่จะมาตัดท่อตัวนี้เพื่อให้ห่างผนังนะฮะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ปัญหาที่จะตามคือกลิ่นนะแล้วก็น้ำรั่วซึมลงฝ้าชั้นล่างนะฮะอันนี้แหละเขาเรียกว่าความรู้ความเข้าใจในงานติดตั้ง ติดได้กับติดเป็นมันแตกต่างกันตรงนี้นะฮะนี่คือการแก้ปัญหาที่ผิดวิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะฮะด้วยการเสริมท่อ PVC 4 นิ้ว ให้มันเสมอพื้นกระเบื้อง ปิดช่องว่างทำกันซึมกันน้ำรั่วซึม แล้วก็เอาท่อ connector ตัวเนี้ยเสียบให้ตรงท่อ 4 นิ้วหลักนะฮะแล้วก็ทำการตัดท่อ connector ตัวนี้ให้มันได้ 30.5 แทนนะครับโอเคเคสนี้ก็จบนะฮะแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะฮะอันนี้โชคดีที่มารื้อนะฮะเชื่อได้เลยว่าอีกสัก 2 ปี 3 ปีถ้าไม่รื้อนะฮะข้างล่างพังแน่นอนครับเพราะว่าน้ำมันจะซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดตัวนี้นะครับโอเค จบครับเคสนี้ขอบคุณครับโอเคนะฮะเราจะแก้ไขนะครับด้วยการเสริมท่อ PVC เข้าไปนะฮะให้มันเสมอพื้นกระเบื้องเดิมนะเรานะฮะมีความจำเป็นนะที่จะต้องผ่านะเพราะว่าท่อเดิมมันก็เป็น 4 นิ้วถ้าไม่ผ่ามันจะเข้าไม่ได้นะมีความจำเป็นต้องผ่า แต่รอยผ่าเนี่ยมัน จะไหลผ่านท่อ 4 นิ้วเดิมอยู่แล้วนะ นี่ท่อ 4 นิ้วเดิมอยู่เสมอพื้นเดิมนี้อยู่เลยนะ ถ้าน้ำมามันก็ไหลลงท่อ 4 นิ้วบังคับลงไปที่ท่อหลักเหมือนเดิมนะ โอเค เหตุผลที่เราผ่าเพราะว่าเราจะปิดช่องว่างที่ลูกค้า ที่ช่างชุดเก่าเขาทำไว้คือปิดช่องไม่ให้น้ำไหลผ่าน เพราะเราป้องกันน้ำรั่วซึมลงไปที่ชั้นล่างจากรอยผ่านะ แล้วก็อุปกรณ์ connector ตัวนี้นะ มันบังคับให้ต้องท่อต้องเสมอพื้นเท่านั้นนะฮะไม่เช่นนั้นอ่ะยางมันจะพลิกจะปิ้นแล้วกลิ่นมันจะเล็ดลอดออกมานะแล้วก็นั้นเราก็เลยต่อท่อเสริมท่อให้มันเสมอพื้นแบบนี้ แล้วก็ทำการใส่ยางตัวนี้เข้าไปนะฮะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะพอใส่เข้าไปเสร็จเนี่ยวัดจากผนังมาถึงปลายท่อเนี่ยให้ได้ 30 เซนแล้วก็ตัดนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดแบบเนี้ยชักโครกมันก็จะห่างผนังตามความยาวของท่อตัวนี้นะฮะไม่ใช่ว่าจะไปวางไปเสร็จห่างผนังเจาะพื้นสกัดให้ตัว connector ถอยหลังเพื่อไม่ให้มันห่างผนังแบบนั้นเป็นวิธีการที่ผิดผิดมหันต์เลยนะอย่าหาทำกันนะครับ โอเค จบครับเคสนี้